แตกหนึ่งแตกหนึ่ง อุ้ยไม่ตายอีกเหลือคนเดียวโอเค
สวยสวยสวย หมดไหมหมดไหม
ตายคน หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ผมฆ่า
เหลืออีกตัวเลย
กระเป๋าฟ้าไปแล้ว ผมฆ่ากระเป๋าฟ้าเหลือเหลือแค่คนเดียวเหลือคนเดียว แตกโดนยิงเข้าหัวเลย
นี่ไงเรียบร้อยล่วง
หมดไหมหมดไหม
ธนูธนูแตกละแตกละ
หมดแล้วหมดแล้ว โอเคเคลียร์ครับ แตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ยอุ้ยขึ้นขึ้นเฮ้ย
เมื่อกี้ผมฆ่าไปแล้วคนหนึ่ง
fame fame point ขึ้นห้าสิบกว่าเลยเหรอเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมใน Scum นะครับผม Scum Thailand นะครับก็วันนี้จะมาสอนอ่า วิถีชีวิตนะครับของคนป่านะแล้วก็สายธนูนะครับผมคนป่าระหว่างคนป่ากับสายธนูเนี่ยคือว่าเป็นสายที่คาบเกี่ยวกันมากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งแต่การสร้างตัวเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับกดไปที่ Single Player แล้วก็ Change นะครับผมอายุผมจะเอาที่ผม plan ไว้เลยนะครับเป็น plan ของผมคืออายุสามสิบนะครับแล้วก็ strength บวกมาหนึ่งครับ dex บวกมาหนึ่งนะครับผมแล้วก็ strength เนี่ยผมจะเอาไว้แค่สี่นะครับอ่าเดี๋ยวมาเรามาดูกันว่าเหตุผลอะไรที่ผมเอาไว้แค่สี่นะครับ con ผมให้เป็นห้านะครับผม con ให้เป็นห้า dex ผมจะเอาแค่สามพอนะครับผมแล้วก็ Intelligence เนี่ยให้เป็นอ่า สามจุดห้า นะครับเดี๋ยวผมขอลดกระจูกระจูนี่เอาให้เล็กไปเลยนะแล้วเราจะเหลือเราจะเหลือค่าอ่าเราจะเหลือค่ามาอัพ con con เราต้องเต็มนะครับผมนี่แล้วก็ int int สามจุดห้านะครับจำค่านี้ไว้ให้ดีๆนะครับ strength สี่ con ห้า dex สามแล้วก็ int สามจุดห้านี่กำลังดีนะครับแล้วก็ขอแนะนำให้ คนป่าของเราอ่าเป็น ผิวดำดีกว่านะฮะ กด dex ไปเลยครับผมมาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเลยว่าทำไมคนป่านักธนูของเราต้องมีค่าอ่า ability เท่านี้นะครับผมผมจะอัพอ่า archery ไปที่ advanced นะครับฟึบนี่เห็นไหมอ่าธนูของเราจะเป็น advanced ครับต่อมานะครับ melee weapon นะครับก็จะได้ basic นิดๆพอดีนะฮะเออแล้วก็เป็น endurance เต็มครับเพราะว่าคนป่าของเราเนี่ยเวลาเราดึงธนูเนี่ยเราต้องมีแรงดึงเยอะนะครับผมแล้วก็ running เนี่ยให้อยู่ประมาณสัก medium กว่าๆนะครับค่าค่า con ของเราสิบใช่ไหมก็คือใส่ endurance ไปเต็มนะครับแล้วก็ running ประมาณ medium กว่าๆนะครับแล้วก็ต่อไปค่า dex ของเราที่ผมเอาสาม สามจุดศูนย์เนี่ยให้มันมี skill point หกเนี่ยก็คือว่าเราต้องใช้ stealth นะครับนี่ advance ให้เต็มมันเต็ม advance ที่ หกจุดศูนย์ พอดีนะครับเพราะว่าบางทีเราต้องย่องนะครับต่อมาเป็น Intelligence ที่ผมให้เอา สามจุดห้า แล้วก็กระจูเล็กเนี่ยเพื่อที่จะได้ int มาประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับผมให้ Survival เราเต็มไปเลยเพราะเราเป็นคนป่าใช่ไหมแล้วก็ Camouflage การพรางตัวครับมันจะได้ basic พอดีนี่ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ strength เนี่ยมันทำให้เรายิงแรงนะเออยิงแรงยิงธนูแรงนะครับแล้วก็สามารถอัพ archery ให้เต็มแล้วก็ melee เนี่ยเรามีติดไว้สักหน่อยนะครับเราจะได้ฟันเผื่อเจอพงเจอผีในป่านะครับจะได้ฟันง่ายนะครับผมฟันตายง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ con ทำไมเราต้องมี endurance เยอะๆค่าความอึดที่เยอะนะฮะเพราะว่า เวลาเราดึงธนูเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราดึงได้นานนะครับเออบางคนคิดว่าเฮ้ยคนป่าสายธนู dex ไม่ต้องจำเป็นก็ได้มั้งมันจำเป็นครับอย่างน้อยคุณต้องมี dex ไว้สามเพราะผมเคยทดลองไว้แล้วแล้วก็ไปดูคลิปที่ฝรั่งทดลองไว้นะครับ dex หนึ่งเนี่ยทำให้คุณยิงธนูอ่าสาวธนูได้ช้ามากนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการสาวธนูแบบโคตรไวแล้วก็รัวๆแล้วก็เข้าเป้าแบบทุกเม็ดให้ดูเลยนะเออแล้วก็ Int เนี่ยที่ผมต้องอัพ survival เนี่ยคือมันเป็นการ craft ของที่ว่าเราสามารถอยู่รอดได้ในป่านะครับแล้วก็ camouflage เนี่ยสามารถเพิ่มได้นะครับแต่ขอให้เป็น basic ไว้ก่อนนะครับเวลาเราหลบพุ่มหลบอะไรเนี่ยมันจะมองยากขึ้นนะเดี๋ยวเราไปสร้างตัวละครกันเลยดีกว่านะครับ อาราเบื้องต้นนะผมจะสอนวิธีการเอาชีวิตรอดของสายป่านะครับคือแบบว่าเอาแบบ basic basic ก่อนนะครับเริ่มมาก็คือคุณต้องหาหินครับผมหาหินนะครับ อ่าหาหินมาแล้วก็ทำ มีดนะนี่คือสายป่าของเรานะครับเรา คิดไว้แล้วแหละวางแผนไว้แล้วแหละว่าเราจะไม่เข้าป่านะฮะแล้วก็ทีนี้พอเราได้มีดหินมาแล้วปั๊บเนี่ยให้เราทำการไปหาพุ่มไม้ครับนี่คือการเอาชีวิตรอดอย่างไวเลยครับแบบเริ่มเกมมาแล้วเราเอาชีวิตรอดเลยครับตัดไม้เสร็จทำยังไงต่อครับผมทีนี้เรามีอ่ามีดหินอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้เราก็ตัด กางเกงที่เขาให้มากางเกงกางเกงแจกเนี่ยที่เขาให้มานะครับแล้วก็มันจะมีอ่าไม้เล็กใช่ไหมครับให้เราหาไม้เล็กเนี่ยไม้เล็กกับไม้ยาวนะครับไม้ไม้สั้นกับไม้ยาวนะให้เราหาไม้อ่าไม้สั้นนะครับให้ได้ห้าอันนะครับเพื่อที่จะคราฟเป็นเชือกนะครับปั๊บอ่านี่มันสามารถคราฟเชือกได้แล้วครับใช้ small wooden stick นะครับห้าอันนะครับแล้วก็ใช้มีดที่เรามีอยู่นะครับที่เราทำมีดก็แค่ใช้หินหินสองก้อนนะครับคือจะก้อนใหญ่ก้อนก้อนเล็กก้อนก้อนเล็กสองก้อนก้อนใหญ่สองก้อนก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับ เราก็จะทำอันนี้ครับผมให้เลื่อนลงมาที่อ่าแท็บ item นะครับแล้วก็ no skill นะครับนี่เราจะใช้ผ้านะครับผ้าที่เราตัดได้มาจากเสื้อทั้งหมดสามอันนะครับผมแล้วก็เชือกที่เรา craft มาเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีดที่เรามีนะครับกด craft ไปเลยครับพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยฟับมาเห็นนะ คุณผู้ชมจะมีของเพิ่มครับผมอ่าทีนี้นะครับสิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำต่อไปก็คือธนูครับอ่าเพราะเราเป็นสายป่าในสายธนูนี่นะครับไปนี่มันจะขึ้นว่าเป็นอะโลเวล่าครับนี่คือของสำคัญสำหรับอ่าสายป่าของเราเลยนะครับถ้าเราป่วยนะครับเราสามารถคลิกขวาเอามา search ก่อนนะครับแล้วคลิกขวานะครับเก็บมาอย่างนี้แล้วคลิกขวามันจะมีให้เราพันเหมือนกันตอนเราใช้ผ้านะครับถ้าเราเป็นแผลเป็นอะไรอย่างนี้นะครับอ่าเนี่ยครับผมดูคุณผู้ชมดูวิตามิน A ครับวิตามิน A หนึ่งร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ วิตามิน K สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำคัญมากนะครับผมเออวิตามิน A เนี่ยอ่าผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับว่ามันช่วยอะไรในเกมบ้างแต่ว่าวิตามิน K เนี่ยผู้พัฒนาเขา ย้ำไอ้เขาไอ้นี่นะครับ confirm มาแล้วนะครับว่าวิตามินเคเนี่ยมีผลต่อทางด้านเกล็ดเลือดนะครับผมอ่าวิตามินเคเยอะๆเนี่ยทำให้เลือดเราแบบอ่าไหลช้าลงนะครับเกล็ดเลือดแข็งตัวเร็วขึ้นนะครับผมนะทำให้เลือดเราเนี่ยเลือดที่ว่าเวลาเราโดนซอมบี้กัดเนี่ยมันไหลช้าลงจริงๆนะครับวิธีการทำธนูยี่สิบปอนด์นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนเลยแล้วกันนะขั้นแรกเราต้องไปหา อ่าต้นไม้นะนี่แล้วเราก็ craft small stick มาเพื่อทำเชือกนะครับคนป่าต้องทำเชือกต้องพยายาม ศึกษาแล้วก็ฝึกทำเชือกให้ชำนาญนะครับผมเพราะเชือกเนี่ยเราใช้เยอะมากนะครับนี่พอเราได้เชือกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ตัวไม้ยาวอันหนึ่งนะครับเพื่อ craft เป็นธนูเออนี่ครับเราจะได้ธนูยี่สิบปอนด์มาแล้วนะเห็นเห็นอ่าเห็นกระเป๋าโง่ๆอย่างนี้นะครับสามารถใส่ลูกธนูได้สาม stack เลยนะครับผม stack ละสิบสองก็เป็นสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหกนะได้ได้สามสิบหกเลยนะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คุณผู้ชมต้องไปหาอันนี้ครับ Animal Skin ครับ craft โดยการอ่าใช้หนังหนังมนุษย์ก็ได้นะครับโอเคครับผมคุณผู้ชมอ่าเป้าเป้าในการยิงธนูเนี่ยผมไม่มีนะครับแล้วก็ขี้เกียจ craft ด้วยนะครับผมจะสอนไวๆเลยนะครับการยิงธนูครับที่เราอ่าเอา dex มาเยอะเพราะทำให้ยิงไวนะครับเอา con มาเยอะทำให้ง้างได้นานนานขนาดไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับผมอันนี้ผมจะง้างนี่แล้วดูครับนานไหม นานไหมแล้วก็ เห็นนะ ถ้าถ้า con น้อยเนี่ย มันจะไอ้นี่เลยนะครับผม con น้อยเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเนี่ยเห็นนะมันปล่อยไปแล้ว con น้อยมันจะปล่อยเร็วมากเลยนะครับคือไม่สามารถดึงไว้ทำให้เราเล็งได้นานนะครับวิธีการเก็บธนูง่ายๆก็คือกด Tab ขึ้นมาไว้ใกล้ธนูก็ double click ครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการยิงเร็วนะครับโดยผมใช้ธนูตอนนี้เป็นธนูยี่สิบปอนด์นะครับ เราเอาจุดเล็งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ยิงอ่าถ้ามันใกล้ๆเข้าจุดแล้วก็ยิงครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับดูครับ คุณผู้ชมไม่ต้องรอให้มันง้างให้เสร็จนะครับ เนี่ยดูถ้าธนู archery เราเต็มเราสามารถยิงอย่างนี้ได้นะครับเห็นนะขอแค่ให้มันง้างแบบเกือบเสร็จแล้วก็เนี่ยครับเจอผียิงยิงอย่างนี้ยิงอย่างนี้ ยิงอย่างนี้อ่าคุณผู้ชมดูนะครับ ดูกลุ่มกระสุน นั่น เห็นไหม โอ้โห สุดยอดครับยิ่งเป็น compound นะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าเป็น compound มันดียังไงนะครับ นี้เรามี dex ไงทำให้เราสามารถยิงได้เร็วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอประกอบธนู compound ก่อนนะครับ compound ประกอบไปด้วยหนึ่งธนู compound ครับสองเป็นตัวอ่าไอ้นี่ครับเป็นตัวอ่าเก็บเสียงครับเก็บเสียงทำให้ตอนยิงตอนเราดีดสายเนี่ย เบาลงนะครับสามารถ craft เองได้ตัวนี้นะครับหรือว่าจะไปฟาร์มเก็บมาก็ได้นะครับต่อไปเป็น slip on ครับผมนะการสายของสายนะครับแล้วก็อ่าเป็นเป้านะครับผมใช้เป็นเป้าห้า pin นะครับใช้ประจำนะครับแล้วก็ตัวไอ้ stabilizer เนี่ยมีสองตัวนะครับมีตัวที่เราสามารถ craft เองได้นะครับง่ายๆนะครับแค่ craft กล่องทูมาอันนี้ก็เดี๋ยวไปหาดูนะครับว่า craft ไงนะครับกล่องนี้ก็ไม่ได้ craft ยากเย็นมากมายนะครับกล่องเครื่องมือนะครับแล้วก็เป็นตัว stabilizer ที่อ่าเราต้องไป drop เอานะครับเก็บเอาก็ใส่มานะครับนี่ ตอนนี้ผมมี compound แล้วนี่เห็นไหม ดูนะครับดูธนู compound นะครับคลิกหนึ่งทีนะครับเอาอ่าเอาลูกธนูมาวางไว้ก่อนนะครับนี่แล้วก็คลิกค้างครับเห็นไหมมันจะมีเป้านะครับคุณผู้ชมเป็นเป้าสาม pin ครับนี่ทำให้เราดึงธนู compound ได้นานครับถ้าไม่มี skill ก็ดึงยากครับแล้วก็ถึงมี skill แต่ไม่มี con ก็ดึงยากลำบากครับต้องมี con นะครับคุณผู้ชมเนี่ยผมมี con อยู่นะครับ ผมมี con อยู่อ่าเต็มที่เลยนะครับสิบนะครับแล้วก็ strength แล้วก็ dex นะครับพอๆกันนะ strength เยอะกว่านะครับ strength จะทำให้เราดึงแล้วก็อ่าสั่นสั่นน้อยลงด้วยนะครับช่วยกับ con นะครับแล้วก็ทำให้เรายิงแรงขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ dex ทำให้เรา อ่าสาวสาวลูกดอกไวนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองยิงให้ดูนะครับ เราเล็งครับใกล้ๆแค่นี้ใช้ pin ตรงกลางครับยิงงี้ครับแล้วก็ ขึ้นอย่างนี้ครับเห็นไหมคุณผู้ชมดู ถ้าคุณเจอถ้าคุณผู้ชมเจอซอมบี้ครับทำงี้ครับอ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทำงี้นะครับแล้วก็เล็งเล็งเล็งเสร็จเราปล่อยปุ๊บแล้วเราก็กดค้างต่อครับค้างอย่างนี้ ค้างแล้วก็ปล่อยค้างปล่อยค้างปล่อยค้างปล่อยไม่ต้องให้มันเล็งครับ นะไม่ต้องเล็งละดูนะครับแต่ว่าต้องให้เมาส์อยู่กับที่นะครับนี่คือการสาวลูกธนูครับเนี่ยสาวลูกธนูครับ เนี่ยสาวลูกธนูอย่างนี้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าคุณผู้ชมบอกแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ไงก็เป็นอย่างนี้ครับดูครับ เออเคยเห็นปะล่ะเคยเห็นปะล่ะลูกดอกที่แบบเช็ดแค่ดูดิ เนี่ยคุณผู้ชมนี่อ่ะทำอย่างเงี้ย บางคนแม่งเล็งแทบตายอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับบางคนเล็งอย่างนี้นะครับแล้วก็ยิงธนูแบบโอ้โหเสี่ยวมากอ่ะผมบอกเลยอ่ะ เสี่ยวมันอาจจะไม่เสี่ยวก็ได้เพราะเขาไม่รู้นะครับแต่บางคนเขายิงอย่างนี้ครับ ดูนะ เล็งอย่างนี้แล้วก็ยิง อย่างนี้ครับแล้วก็เล็งซ้ำอ่าแล้วก็เออใกล้ยังอย่างนี้ครับแล้วก็ยิงอย่างนี้ครับแล้วก็แบบเออใกล้ยังวะเออเออกั้นหายใจกั้นหายใจด้วยกั้นหายใจให้ยิงนิ่งอย่างนี้นะฮะแล้วก็แบบโอ้ยกูยิงเร็วมากเลยกูเป็น archer นะครับโอ้โหแล้วก็เหนื่อยเหี้ยแล้วพอกั้นหายใจทีก็จะกดยิงก็ยิงไม่ได้นะเหี้ยเนี่ยแล้วก็ยิงครับอย่างนี้ครับแล้วคุณผู้ชมไปดูครับดู เห็นไหม ดูดิ ก็เข้าเหมือนกันก็ถือว่าเข้าเป้าสีขาวนี่เหมือนกันครับอันนี้ผมใช้แทนเป้าไปเลยนะครับขี้เกียจสร้างนะครับแต่ว่า แล้วยังไงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งก็ช้าเนี่ยยิงไปกี่ดอกเองอ่าหกดอกเองนะ แต่คุณผู้ชมดูสูตรของผมนะครับสูตรการเป็นอ่าในพานนะครับ ผมใช้ ธนู compound เนี่ยยิงคนแตกมาเยอะแล้วนะ ดูครับขั้นแรกเล็งไปครับเล็งไปให้ตรงนะครับแล้วก็ปล่อยป้าบเสร็จกดค้างปล่อยค้างปล่อยไม่ต้องให้มันขึ้นเป้าครับอย่างนี้แหละครับอย่างนี้ครับ เนี่ยเห็นนะเนี่ย ให้เป้ามันจะมันจะขึ้นแต่ไม่ต้องขึ้นครับแล้วก็ปล่อยอย่างนี้เลยครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมสามารถยิงแบบโอ้โหเป็นยี่สิบกว่าลูกอะได้ภายใน ไม่กี่วิอ่ะดูครับดูครับ ดูครับ เนี่ยนะ เนี่ยถ้าอ่าถ้าจับจังหวะได้พอดีนะครับแล้วคุณผู้ชมมาดูนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูครับพลาดแค่อ่าลูกเดียวเองนะนอกนั้นเข้าเป้าหมดนะครับเอาไปไว้โชว์เพื่อนโชว์สาวอะไรก็ได้นะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับแต่ว่า archery ต้องเต็มนะครับแล้ว con ต้องเต็มนะครับผมนะ แล้วก็ dex ต้องมีนะครับไม่งั้นจะยิงช้านะครับนี่เมื่อกี้ผมจับเวลาได้โดยไม่ประมาณไม่ถึงสามสิบวินะครับยิงลูกธนูประมาณสักเอ่อเนี่ยเกือบยี่สิบดอกอ่ะได้ภายในระยะเวลาแป๊บเดียวนะครับสมมติคุณผู้ชมเจอผีใช่ไหมคุณผู้ชมก็ย่องมาครับ ย่องมาครับสมมติต้นไม้นี้เป็นผีมันยังไม่เห็นแล้วหรอกครับเพราะว่า stealth เราเต็มครับอ่ะอัพ dex มาอย่าลืมนะครับ stealth เต็มดีตรงนี้ครับคุณผู้ชมเข้าใกล้ผีมาประมาณนี้นะครับสมมติมันหันหลังมันไม่เห็นแล้วเล็งอย่างนี้ครับแล้วก็ยิงครับแล้วก็สาวอย่างนี้แล้วครับสาวอย่างนี้ครับสาวอย่างนี้แล้วมันวิ่งมาเป็นทางตรงอยู่แล้วครับมันไม่ได้วิ่งเฉียงครับเนี่ยครับเนี่ยครับสาวอย่างนี้ครับแป๊บเดียวตายครับไม่ใช่มาบางคนเล็งเงี้ยนี่อย่างนี้แล้วก็แล้วก็เอ้ยพี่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 เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ เอ้ยอย่างนี้ไม่ใช่ครับผมทำอย่างนี้แล้วครับเล็งไปทีนึงครับเล็งให้ตรงครับปล่อยครับแล้วก็สาวครับอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับไอ้เหี้ยลูกหมด <laughs> เออมา เดี๋ยวไปดูครับนี่อ่ะเห็นนะคือคือตรงเนี้ย หวังหวังผลได้มากกว่าครับคือว่าแม่งใกล้ๆกันเลยครับเป้ากับกับไอ้ที่เล็งที่ผมบอกตอนแรกอย่างนั้นนะครับมันไม่ใช่นะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็เนี่ยแหละครับเอาไว้แค่นี้นะวิธีการเป็นนักธนูป่านะครับผมนะก็สอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็เอาไปรับชมกันนะครับเอาไปปรับใช้กันนะครับผมนะสำหรับของตรงของแต่งก็บอกไว้แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับไอตัวอ่า หน้าไม้นะครับผมจะไม่พูดถึงนะครับก็แค่มีลูกหน้าไม้นะครับกับหน้าไม้แล้วก็คูณสี่นะครับผมแล้วก็ก่อนจะยิงก็กด อาร์ ทีหนึ่งให้มันขึ้นหน้าไม้เสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็ยิงโป้งทีเดียวแตกนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับนักธนูสายป่าของเรานะครับเอาไปปรับใช้กันได้นะครับแล้วก็มันแน่นอนครับผมนะอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย